ดูชาวสวนทุเรียนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาประสบความสำเร็จในการผสมสายพันธุ์ทุเรียนออกมาเป็นสายพันธุ์พื้นเมือง 3 สายพันธุ์ใหม่นะคะพร้อมคิดค้นกลยุทธ์การป้องกันทุเรียนไม่ให้เละระหว่างการเก็บเกี่ยวการันตีคุณภาพดีทุกลูกก่อนถึงมือลูกค้าจะจริงอย่างที่ดีดี้พูดหรือเปล่าต้องไปพิสูจน์กันค่ะ นี่คุณผู้ชมคุณภาพดีทุกลูกจริงไหมเนี่ยผ่าออกมาแล้วก็เห็นกันจะๆไปเลยนะนี่เป็นผลผลิตทุเรียนที่แกะออกมาภูอวบใหญ่เหลืองนวลสวยงามน่าลิ้มลองเช่นนี้เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จชั้นดีในการปลูกทุเรียนของชาวสวนทุเรียนตำบลต้นยวนอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะหลังจากได้ปลูกทุเรียนหมอนทองบนเนื้อที่ 12 ไร่ทั้งยังได้ผสมผสานทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองจนได้สายพันธุ์ใหม่ 3 สายพันธุ์ด้วยกันนะมีพันธุ์หยดน้ำขิงเขียวน้ำค้างแล้วก็พันธุ์ทองมณีสร้างรายได้เสริมจากการขายทุเรียนพันธุ์หมอนทองได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้เจ้าของสวนนะคะยังได้ค้นพบกลยุทธ์ป้องกันเนื้อทุเรียนตกลงมาเละ ระหว่างเก็บเกี่ยวอีกด้วยค่ะนั่นก็คือ การนำตะข่าย มาขึงบริเวณใต้โคนทุเรียนคุณผู้ชมเห็นไหมคะเมื่อทุเรียนตกลงมาเนี่ยก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ทุเรียนเละเสียหายแถมยังขายได้ราคาดีส่วนที่มาที่ไปในการค้นพบกลยุทธ์นี้คืออะไรเดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าของสวนกันสักหน่อยค่ะ
ก็พอดีนั่งคุยเล่นกันกับเพื่อน เพื่อนเลยว่าเราทำยังไงเนี่ยว่าให้ทุเรียนเรามีคุณภาพเนี่ย ว่ามันร่วงมาไม่เละเนี่ย ว่า ฉันก็เอาซื้อตาข่ายมาขึงกันสิ ก็เลยตัดสินใจซื้อตาข่ายมาขึงไว้ตั้ง3ต้น มันก็ ตอบโจทย์เลยครับ
คุณนพรัตน์เจ้าของสวนทุเรียนวัย 54 ปีเล่าด้วยนะคะว่าเดิมตัวเองมีอาชีพทำสวนยางพาราคุณผู้ชมก่อนมาปลูกทุเรียนควบคู่กันไปส่วนทุเรียนพันธุ์พื้นเมือง 3 สายพันธุ์นะคะที่เกิดจากการผสมสายพันธุ์เองนั้นเนี่ยเขาใช้วิธีเสียบยอดค่ะคุณผู้ชมจนได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจซึ่งปีนี้ทุเรียนทั้ง 3 สายพันธุ์นะคะจะให้ผลผลิตเพียง 500 ลูกเท่านั้นบางปีก็มากถึง 700 ลูกค่ะแต่ละสายพันธุ์ก็แตกต่างกันไปคุณผู้ชมอย่างสายพันธุ์หยดน้ำขิงเนาะมันจะมีลักษณะสีเหลืองมันเนื้อละเอียดพันธุ์เขียวน้ำค้างก็จะเหลืองเข้มหน่อยเนื้อมันจะแห้งแล้วก็พันธุ์ทองมณีรสชาติก็จะคล้ายๆกันนี่แหละค่ะส่วนราคาขายเขาขายกิโลละ 70 บาทค่ะแต่ละปีมีผู้ที่ชื่นชอบบริโภคทุเรียนพื้นเมืองสั่งจองเข้ามาจำนวนมากจนมีไม่พอขายแล้วแล้วค่ะเนื่องจากว่าราคามันไม่ค่อยสูงค่ะคุณผู้ชมลูกค้าเขาเลยต้องการเยอะเนาะแล้วก็จากความสำเร็จในครั้งนี้ก็ได้นำมาสู่การจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนเพื่อยกระดับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในพื้นที่อีกด้วยนี่คุณผู้ชม เนื้อมันนวลเหลืองสวยจริงๆนะคะคุณผู้ชมนี่ไปกันได้เลยนะคะสวนทุเรียนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะตำบลต้นยวนอำเภอพนมนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ